มาครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคนด้วยนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้ครับผมมีคอมเมนต์ของน้องท่านนี้นะครับ พี่ทำแผนสามเหลี่ยมหน่อยครับผมโอ้โห อย่างนี้เข้าทางพี่เลยดิครับเดี๋ยวแบบสี่เหลี่ยมอ่ะเอ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมนะ ก็จัดไปเลยครับผมแผนนี้นะครับผมแผนสามเหลี่ยมของเรานะครับดูซิว่ามันจะเป็นเช่นไรนะว่ามันจะแบบมันจะสู้แผนหัวใจแบบที่แล้วได้หรือเปล่านะครับผมแผนหัวใจแผนที่แล้วนี่คือแบบยิงจนเขาออกอ่ะก็คิดดูดิเพื่อนๆนะ แล้วคลิปนี้จะเป็นเช่นไรเชิญรับชมได้เลยครับผมแล้วไปดูกันในเกมเลยครับจัดไป มาครับผมเข้าสู่เกมครับแผนสามเหลี่ยมของเรานะครับผม นะ ก็คือแผนมันก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแบบ5 5 3 5 2 3มั้งนะถ้าจำไม่ผิด ไม่ถือว่าได้อยู่นะเฮ้ยทำไมภาพมันใกล้ๆวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูรู้สึกไปเอง เฮ้ยค่อนข้างกระตุกอีกแล้วว่ะ เอาแล้วมันกระตุกมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปดูกันซิว่าแผนนี้จะเป็นเช่นไรนะเพื่อนแผนนี้จะชนะได้หรือเปล่าหรือว่าจะแบบจะโดนถล่มเละนะ เฮ้ยเหมือนค่อนข้างตื่นสนามไอ้พวกนี้ ค่อนข้างตื่นสนามมันต้องยอมรับก่อน ประสบการณ์ยังไม่นิ่งพอ เพราะว่าแผนนี้นี่ผมเปิดซิงเลยนะเพื่อนๆ ก็คือแบบจัดเสร็จปุ๊บเล่นเลยอะแผนเนี้ย ไม่ได้มีวอร์มไว้ก่อน นี่ต้องยอมรับก่อนอ้าวหลุดดีอย่างนี้ หลุดดีอย่างนี้อ้าวหยุดวิ่งอย่างนี้ก็โดนดิปั่นดิโอ้โห สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง อย่างนี้ก็เข้าสเต็ปเลยครับ เข้าสเต็ปป๋าเลยอ่ะ เนี่ยจี้แบบสุดเส้นนะแล้วมันชอบคิดว่าแบบเราจะล็อกไงเราจะล็อกเข้าในไงแต่ไม่ใช่ จริงๆป๋าลากสุดเส้น นะ ถึงก็งง งงกันไปไก่ตาแตกเปิดหัวมาถือว่าสวยนะเพื่อนๆนะ เปิดมาแล้วหนึ่งลูก เมสซี่หลุดเลยอย่างเงี้ยเมสซี่หลุดเลยอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งเหลี่ยมมันผิดเหลี่ยมไปนิดนึงว่ะ แต่ก็เกือบสวยนะ เฮ้ยแผ่นนี้ค่อนข้างโอเคนะเพราะเราได้หลังห้าเพื่อน หลังห้าตัวค่อนข้างแน่นอ่ะ ดูดิมันไม่สามารถทะลุทะลวงเข้ามาได้ดูดิ อุ้ยอุ้ยโอ้โหห้าตัวค่อนข้างแน่นดูดิมันไม่สามารถทะลุทะลวงเข้ามาได้ดูดิ อุ้ยอุ้ยโอ้โห บอกว่าทะลุมาไม่ได้ มึงปล่อยให้มันมายิงหน้าตาเฉยได้ไงวะ นี่โอ้โหสเต็ปเท้าไฟตัวนี้ ถ้าไม่เตะบอลนี่ไปเต้นลีลาแล้วเนี่ย โอ้สเต็ปเขาดีจริงๆ โอ้ยังบอกว่าหลังแน่นเขาไม่สามารถทะลวงได้อยู่เลยครับ โดนซะแล้วโดนทะลวงเขาให้ มาดิงี้ก็ได้มันดิ แผนนี้มันจะดีไม่ดีที่วัดเกมเดียวเลยเพื่อนๆนะไม่มีการแก้ตรงแก้ตัว แพ้ก็คือแพ้นะคือผมยอมรับได้หมดอะ มันอยู่ที่คนเล่นด้วยแหละเรื่องของเรื่องอะบางทีอะถ้าคนมันเก่งอะเล่นอะไรมันก็เก่งอยู่วันค่ำหรอวะ ไปดิ ไปดิ หลุดมางี้ หลุดมางี้ หลุดมางี้โอ้โห กจะยิงจากเสาแรกอะแต่มันรู้ดีไงพวกเนี้ย นะประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ เจอลูกสุดเตี๋ยวลูกเนี้ยเปิดเข้ากลางเลย ไป โอ้โหเหี้ย เปิดหรือนี่เปิดหรือมึงส่งคืนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห หลัง5ตัวนะครับผม โทษทีหลังพี่มี5ตัว หลัง5ตัวเองจะไปแทงได้ไงวะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปิ๊บไป วันทูไปค่อยๆ โอ้โห เสร็จดิ โอ้หลังเยอะขนาดนี้ ลูกแรกมันแบบมันสุดวิสัยว่ะลูกแรกอะผมว่านะ ปึ๊บปึ๊บโยกทีนึง โยกทีนึง โอ้โหแต่ว่าบนค่อนข้างไม่ค่อยมีว่ะ บนค่อนข้างไม่มีเติมว่ะมันแบบไปหลังเยอะเกินอ่ะ อ้าวแต่วันทูลูกนี้ โอ้โหเมสซี่แม่งไม่วิ่งฉีกว่ะ เมสซี่แบบอายุเริ่มเยอะแล้วไงแต่ความเร็วน่าจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ปึ๊บปั๊บ
Two added minutes has been indicated.
ค่อยๆต่อบอลไปค่อยๆต่อบอลไป อ้าวสวยเลยเงี้ย เนย์มาร์ปั่นโอ้โห ปั่นลูกนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่วะ โอเคจบครึ่งแรกก็เสมอ1-1ครับก็ถือว่ายังใช้ได้นะผลงานถือว่าดีนะ ใช่คือไม่แพ้คือผลงานดีสำหรับกู <laughs> ประมาณนั้น นะก็คือแผนคือไม่แพ้ก็พอใจแล้วนะ ไปแต่บางทีเราหวังชนะว่ะ เพราะว่าหวังชนะเลยนะเนี่ย วิ่งต่อดิอุ้ยบัปเป้ ไม่วิ่งต่อวะ สวนเลยอย่างงี้ สวนเลยอย่างงี้ ล็อกทีนึงโอ้โหล็อกหาย ล็อกหายแล้วแต่เข้าในปาดโอ้ยแม่งมาบล็อกทัน เกือบดิเกือบโดนดิ เกือบโดนป๋าล่อเขาให้ เกือบโดนป๋าล่อเขาให้สเต็ปวันทู นี่สไตล์เมสซี่โอ้โหทำไมเองไม่ปล่อยลงตีแล้วเองค่อยยิงมา เหมือนเองรีบไปเองอย่าเพิ่งลนดิ ประสบการณ์อะไรมีเยอะแยะ เฮ้ยแม่งมาเลย มันค่อนข้างทะลวงเรายากนิดนึงอ่ะเพราะหลังเราเยอะจัด
This match was 70.
อ่าฮะโอ้โห one two อีกแล้ว one two อีกแล้ว ฉีกแล้วก็ปั่นโอ้โหนิ่มๆครับลูกนี้เป็นไง ปัดโถไม่ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ย แต่สามเหลี่ยมของเรานี่ไม่ธรรมดานะ ของน้องท่านนี้เนี่ย โหมีสิทธิ์มีแบบสิทธิ์ลุ้นชนะเนี่ย อันนี้พลังค่อนข้างหมดครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อน เดี๋ยวแก้เกมแป๊บ ซอนไป หน้าเป้านี่ไปเคนหมวย ตาช่างทองต้องมา ถึงคิวท้ายช่างทอง มาผมเข้าสู่เกมครับหลังจากที่ โดนเราทะลวงไปอีกหนึ่งลูกครับเขาก็เลยแก้เกมเรียบร้อย
Number 22, number 7, Mbappe, number 11,
แต่เราดูที่ว่าเราจะสามารถยิงได้อีกหนึ่งประตูหรือไม่ เฮ้ยวิ่งดีหูให้แล้วไม่ไปวะ
13,
โอ้ซอนให้แล้วไม่ไปอ่ะ
number 8,
ถ้าเป็นเนมาแบบตอนครึ่งแรกนี่แบบให้ปุ๊บเราไปเลยนะ
number 9,
เฮ้ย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 
number 4, substitutions.
เริ่มหลอนๆแล้วรู้สึกเริ่มหลอนๆแล้ว โอ้โหซอนแม่งจับบอลไกลชิบหาย ไปวิ่งพ่อหนุ่ม โรดิโก้วิ่งต่อ อ้าวอ้าว อ้าวมาอย่างนี้ก็ cut back ดิ อุ้ย cut ไกลจัด ซ้ำไม่ทัน เกือบไปประตูที่สองเกือบไป บุกอย่างต่อเนื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยบุกอย่าตันต่อทุย บุกอย่างต่อเนื่องว่ะ เหมือนเขาเริ่มหมดกำลังใจนะแบบเขาไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ่ะดูทรงละ เขาคงเอื่อมว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเจอแผนส้นตีนเหี้ยนี่ยังสู้ไม่ได้เหรอวะนี่โอ้โหพูดเหมือนมึงเก่งมากไหมสัตว์ นี่แหละจะเอาลูกนี้แหละ เขาเรียกว่าพูดแบบปลุกใจ ปลุกใจฝั่งตรงข้าม โอ้โหแล้วไม่ใช้ตีเลยลูกเพี้ย มันก็รอบอลตกมาก่อนก็ได้หรอก แม่งใช้หัวเฉยให้หัวแทงอ่ะ ไป โอ้โหสวยเลยลูกนี้ เออไม่วิ่งต่อหน่อยอ่ะ ตักเสาสอง โอ้โหมันไม่มีใครวิ่งเติมมาว่ะเมื่อกี้นี้ ถ้าเติมมาที่ผมจะแทงต่อเข้าให้ เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยแม่งเริ่มมาว่ะนี่ ป๋าดักไว้หมด คือการอ่านเกมเนี่ยป๋าโนหนึ่งป๋าต้องยอมรับก่อน ไปเข้าใน เข้าใน เหมือนจับบอลกันไม่ค่อยดีเลยพวกเนี้ย เอา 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 โอ้โหดูดิฝังนี่ครับ โดนฝังนี่ครับ โอ้โหแผนสามเหลี่ยมแม่งเอาเรื่องอันนี้เฮ้ย แผนสามเหลี่ยมนี่ขึ้นหิ้งพอๆกับแบบแผนหัวใจเลยนะเว้ย โอ้ไม่ธรรมดาเพื่อนๆ นี่สามารถเอาไปเล่นได้นะแผนหัวใจแผนหัวสามเหลี่ยมแล้วก็แผนรถถัง โอ้โหต้องยอมจริงว่ะ โอเคครับผมก็จบแล้วครับสำหรับ แผน
Voy a cantar
สามเหลี่ยมนะครับผมถล่มไป 3-1 นะโห
esta canción
มันก็สุดยอดอยู่ว่ะเฮ้ย
con mucho cariño de mi corazón
นะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผ
a la República
มอาจุกร
Dominicana,
ู
la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue.